สุดยอดครับ วันนี้เขาพาเรามาเชือดคืนครับ
มองกล้องด้วยครับพี่มองกล้องด้วย
ไม่ไหวแล้วครับ
สุดยอดครับช่างเล็ก
อีก 2 ปีเจอกันครับเถินบุรี
โอ้โหสุดยอดครับผม คุณภาพสายป่า
แล้วเขาเปิดตังค์กับพุทธนี่ก็น้อยเขาไปแม่บอกเขาขึ้นป่ายดอยไปเลยนะ
พูดเลย
นี่ครับ
สุดยอด
ของแท้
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 จนลูกแซมมา
นี่ครับ มือตึง
สุดยอดครับ
จิ๊บจิ๊บ
แน่นอนอ่ะดู
โอ้โห
KFC พ่อพี่
ลักไปนี่ก็ต่อไปยิงหมูยิงไง
เจ้านะ บาดไปยิงหมูยิงได้รถขี่ไปได้อ่ะ
ยิงหมูยิงเห็นมาแม่เห็นตายป่ะเห็นเลย
เจอกันใหม่ทริปหน้าครับจอเด็ก
อาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้าไปก่อนครับ พักฟื้นร่างกายก่อนครับ ดีใจกับผู้พิชิตทุกคนนะครับ
ดอยนี่เขาไปขึ้นเป็นป่าไม้นะป่าไม้มันไม่แม่เราต้องขออนุญาตขึ้นมาไหน
เนาะนอนทั้งคืนเหรอ